นิยายเรื่องน่ารักนักต้องรักให้หมดหัวใจ เจ้านายจอมมึนกับเลขาฟ้าประทาน แต่งโดยม่านนทีให้เสียงโดยศิตนา EP ที่ 14 ในตอนที่ชื่อว่าหยุดหัวใจไว้ที่รัก เช้าวันนั้นเอมี่ตื่นขึ้นมองไปที่ข้างเตียงมันว่างเปล่าเธอกำลังคิดว่าเมื่อคืนนี้เป็นความจริงหรือความฝันเธอลุกขึ้นในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอนเธอหันไปมองรอบๆห้อง นี่เขาคงไปแล้ว ก็ดีที่เขาไปแล้วอ่ะไม่งั้นนะฉันคงจะลำบากใจไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีถ้าตื่นขึ้นมาเจอเขาฉันจะพูดว่า สวัสดีจ้าที่รัก หรือว่า สวัสดีค่ะเจ้านายที่รัก หรือว่า คุณคะ แปรงสีฟันอยู่ไหนคะ เอมี่พูดเสียงดังเพราะคิดว่าอยู่คนเดียวและเธอก็ลุกขึ้นจากเตียงเพื่อไปเข้าห้องน้ำอย่างสบายใจ ก็แค่ คุณลุกขึ้นแล้วก็หอมแก้มผมทีนึงผมก็ดีใจทั้งวันแล้วล่ะครับคุณเอมี่ อาทิตย์ซึ่งยืนพิงประตูห้องกำลังมองเอมี่ เสียงของอาทิตย์ทำให้เอมี่ตกใจดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวไว้และก็ก้มลงมองหาเสื้อผ้าของเธอ อ้าว ฉันนึกว่าคุณออกไปแล้วอ่ะคุณหันไปก่อนสิฉันเขินนะ เอมี่พูด กาแฟร้อนๆครับปกติคุณจะเป็นคนเสิร์ฟคราวนี้ลองชิมฝีมือผมบ้างเป็นไง อาทิตย์เดินอมยิ้มเล็กน้อยแล้วยื่นแก้วกาแฟให้เอมี่ ใช่ครับผมออกไปแล้วแต่กลับมาที่นี่อีกเพราะว่าผมลืมของครับ อาทิตย์มองไปที่เอมี่ทำให้เอมี่ต้องก้มหน้าเพื่อหลบไม่ให้อาทิตย์เห็นว่าเธอกำลังหน้าแดงอาทิตย์ก้มลงมาที่หน้าของเอมี่ เอมี่คิดว่า เขาต้องกำลังจะก้มลงมาจูบเธออย่างแน่นอน เอมี่ เอามือปิดปากเพราะเธอคิดว่า เช้านี้ เธอ ยังไม่ได้แปรงฟันเลยซึ่งเป็นเรื่องที่เธอเองกังวลมาตั้งแต่เมื่อตะกี้แล้ว อาทิตย์มองหน้าเอมี่แต่มือเขากลับเอื้อมไปหยิบนาฬิกาที่โต๊ะข้างหัวเตียงข้างๆเธอแล้วอาทิตย์ก็หัวเราะ อ๋อ ฉันนึกว่าคุณ เปล่าละ เอมี่พูดเขินๆแล้วเธอก็เปลี่ยนเป็นเสียงเข้ม ที่แท้คุณกลับมาเพราะว่าลืมนาฬิกาเหรอ เอมี่มองไปตามแขนของอาทิตย์ที่เอื้อมไปหยิบนาฬิกาบนโต๊ะ เปล่าหรอกครับผมล้อคุณเล่นน่ะ นาฬิกามันไม่ได้สลักสำคัญอะไรเลยผมอ่ะจะไม่มีวันไปไหนโดยไม่ได้กอดคุณก่อนนะครับ อาทิตย์พูดจาเย้าแหย่เธออย่างอารมณ์ดี เอมี่กัดแขนอาทิตย์ที่กำลังพาดอยู่ตรงหน้าเธอ โอ้ยโอ้ยกัดผมทำไมเนี่ยเจ็บนะครับ แล้วเนี่ย ผมจะเป็นบาดทะยักหรือเปล่าอ่ะดูสิหน้าก็ไม่ล้างฟันก็ไม่แปรง อาทิตย์ร้องเอามือกุมไหล่ตรงที่เอมี่กัดเมื่อสักครู่นี้ ก็ ฐานที่แกล้งให้ฉันเข้าใจผิดไง เอมี่ดื่มกาแฟแก้เขินอาทิตย์หันมาหัวเราะอย่างน่ารัก <laughs> เป็นไงบ้างครับ แบบที่ผู้ใหญ่สองคนเขาทำกันน่ะ คุณว่า เราจะไปกันต่อได้ไหมครับ อาทิตย์พูดตามที่เขาได้ยินจากข่าวเมื่อวันที่เอมี่ไปช่วยเป็นพยานที่อยู่ให้กับโอม อ๋อคุณรู้เหรอ เอมี่พูดอย่างงงๆไม่ทันคิดว่าคำพูดที่เธอพูดไปจะมีผลอย่างไรกับเธอบ้าง ใช่ครับโซเชียลเดี๋ยวนี้มันเร็วมากนะคุณยิ่งเป็นเรื่องของพี่สาวกับน้องชายที่มีดีกรีเป็นน้องชายนักการเมืองเนี่ยโอ้โหยิ่งออกกันทุกที่ระเบิดเลยครับ TikTok YouTube Facebook อาทิตย์พูดอย่างรวดเร็ว มิน่าล่ะ เนี่ยคุณคงคิดละสิว่า พอฉันเห็นเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ได้เลยถ้ามีโอกาสเนี่ยฉันจะกระโดดขึ้นเตียงกับเขาทุกคนหรือยังไง คุณถึงได้กล้าหาญเสียเหลือเกินนะเมื่อคืนเนี้ย เอมี่โกรธที่คิดว่าอาทิตย์กล้าแสดงพฤติกรรมนั้นเพราะคิดว่าเธอเห็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่มีความหมาย ก็นอกเสียจากว่าคุณน่ะจะเป็นโอ้ Wonder Woman หรือว่า The Flash ที่สามารถอยู่ในที่สองที่ในเวลาเดียวกันไงครับ ก็คืนนั้นน่ะที่คุณพูดไปกับพวกนักข่าวนะครับมันเป็นคืนเดียวกับที่คุณขับรถออกไปจากที่พักของพิมพ์ไม่ใช่หรอครับ หรือว่าคุณลืมไปแล้ว อาทิตย์พูด แหม ฉันน่ะกำลังจะเคลิ้มเคลิ้มอยู่เลยพอได้ยินคุณเรียกชื่อเธอเท่านั้นน่ะฉันก็เลยเรียกสติกลับคืนมาได้ ฉันก็บอกนะฉันก็มี plan ของฉันอยู่แล้วเอมี่พูด แม้ เราก็เพิ่งจะได้ เปิดใจกันเมื่อคืนนี้เองอ่ะคุณก็จะรีบตัดบทซะแล้ว อาทิตย์พูด ก็ ช่วยไม่ได้นี่เรื่องของคุณพิมพ์อ่ะคุณเขียนบทนี้เองกำกับเองแถมแสดงเองด้วยเอมี่พูดอย่างอารมณ์ดี ก็ เรื่องระหว่างผมกับพิมพ์อ่ะมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากอะจนผมตั้งตัวไม่ทันนะครับ อาทิตย์เริ่มแถข้างๆคูๆอีก ก็เชิญคุณแก้ไปก่อนนะแต่ฉันว่าบทมันทำแม่งทำแม่งยังไงอยู่เหมือนกันนะ timing อ่ะมันชัดเจนเกินไปหรือว่าคุณมีคำตอบอย่างอื่น เอมี่พูดอย่างใช้ความคิด โธ่ เอมี่ครับผมอ่ะไม่ใช่ AI อัจฉริยะนี่ครับที่จะประมวลคำตอบได้ทุกเรื่องภายในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับ อาทิตย์ตอบข้างๆคูๆอีกแล้ว ถ้า คุณคิดว่า AI ช่วยไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันว่า ICU ล่ะน่าจะช่วยคุณได้นะเอมี่ช่วยตอบแทน โธ่ เอมี่ใจร้าย ทีคุณล่ะ คุณก็มีไอ้ไก่อ่อนกับไอ้เสาไฟหน้าพระเอกอ่ะผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ อาทิตย์พูด ฟังนะเมื่อคืนน่ะพวกเราอ่ะอาจจะกำลังอยู่ในอาการช็อกนะ มีคนบอกฉันว่า ความรักที่เกิดขณะที่มีสถานการณ์บีบบังคับอะนะมันไม่จีรังยั่งยืนใครนะใครนะพูดเอาไว้อะ เอมี่พยายามคิด ใครคนนั้นน่ะคงไม่ใช่ผมก็แล้วกันครับผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า ผมอะจริงใจกับคุณจริงๆนะ อาทิตย์พยายามอธิบาย นี่ เราไม่ได้จะกำลังตั้งทฤษฎีวิทยาศาสตร์นะไม่ต้องมาสตพ.ซึ่งต้องพิสูจน์กับฉันหรอก แต่ก่อนที่เอมี่จะพูดต่อก็มีเสียงของหญิงสาวดังขึ้น สวัสดีค่ะพี่อาทิตย์คะอยู่ข้างในหรือเปล่าคะนี่พิมพ์เองค่ะ พิมพ์มาหาอาทิตย์แต่เช้าเมื่อเธอเห็นว่าอาทิตย์ไม่ได้กลับไปหาเธอเมื่อคืนนี้ นั่นไง มาพอดีเลยคุณไปสตพ.กับเธอดีกว่านะ เอมี่พูดพร้อมกับลุกขึ้นฉวยเสื้อผ้าที่กองอยู่ข้างเตียงแล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำไป แม้อยู่นี่เองอ่ะพิมพ์คิดแล้วว่าคนที่ห่วงงานอย่างพี่อาทิตย์อ่ะคงต้องมาอยู่ที่นี่พิมพ์ก็เลยตามมาพิมพ์เก่งไหมคะพี่อาทิตย์ ครับผม ไม่คิดว่าจะเจอพิมพ์ที่นี่นะครับ ก็ เมื่อคืนน่ะพิมพ์รอพี่อาทิตย์ทั้งคืนเลยพิมพ์เป็นห่วงว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า พิมพ์พูดอ้อน ก่อนที่พิมพ์จะพูดต่อเอมี่ออกจากห้องน้ำพอดีอาทิตย์ทำหน้าเจื่อน ก็เห็นอยู่แล้วว่าพี่อาทิตย์ก็อยู่ดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แล้วพี่เอมี่ก็อยู่ด้วย พิมพ์เปลี่ยนสีหน้าเล็กน้อยเมื่อเห็นเอมี่อยู่ที่นี่ด้วย สวัสดียามเช้าค่ะคุณพิมพ์มาแต่เช้าเลยนะคะ เอมี่พูดสีหน้าเรียบ พิมพ์อยากจะทำตัวมีประโยชน์นะคะพิมพ์ช่วยงานพี่อาทิตย์ได้นะคะพี่เอมี่สอนพิมพ์นะคะพี่อาทิตย์เขาคุยว่าพี่เอมี่อ่ะเก่งการงานมากเลยถ้าพี่เอมี่สอนพิมพ์นะพิมพ์คิดว่าจะช่วยงานพี่อาทิตย์ได้เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ พิมพ์หันไปแสดงความออดอ้อนกับเอมี่ในแบบที่เอมี่รู้สึกหมั่นไส้แต่เธอก็บอกกับตัวเองว่า ต้องรักษากิริยาเพราะเมื่อสักครู่เธอเองต่างหากที่เป็นฝ่ายพูดด้วยความมั่นอกมั่นใจว่าจะเป็นฝ่ายไม่สานต่อความสัมพันธ์นี้ นะคะพี่เอมี่สอนงานพิมพ์หน่อยนะคะ พิมพ์อ้อนอย่างน่ารัก อาทิตย์หันไปหาเอมี่ ก็ ต้องขึ้นอยู่กับคุณเอมี่แล้วล่ะครับว่าจะยอมสอนหรือว่าจะกักเอาไว้ผมอะบังคับเธอไม่ได้ด้วยสิก็แบบว่าคนเก่งๆอะนะเขาก็มักจะเป็นอย่างนี้ละมั้งครับเชื่อมั่นถือมั่นไม่ฟังใคร อาทิตย์พูดกระทบพร้อมกับมองไปที่เอมี่ <laughs> อันนี้นี่พี่อาทิตย์กำลังชมพี่เอมี่ใช่ไหมคะ ถึงจะฟังดูแปลกๆสักหน่อยก็เหอะ พิมพ์พูดไปหัวเราะไป เอมี่อดคิดไม่ได้ว่าพิมพ์แซงทำเป็นไร้เดียงสาจนหน้าหมั่นไส้ในขณะที่อาทิตย์กลับมองด้วยความชื่นชอบ พี่อาทิตย์ พิมพ์จะดีใจมากเลยอะค่ะถ้าพิมพ์ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพี่อาทิตย์อย่างที่พี่อาทิตย์พูดไว้ว่ามันก่อนว่ากำลังทำงานใหญ่ให้พิมพ์ช่วยนะคะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการเรียนรู้เรื่องของวัสดุก่อนไหมดูว่าในงานก่อสร้างเขามีเหล็กอะไรบ้างขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้วก็ซื้อที่ไหน เอมี่พูดพร้อมกับมองออกไปนอกหน้าต่างซึ่งมีกองเหล็กต่างๆวางเรียงรายอยู่ พิมพ์ว่า อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่เอมี่ ดีอยู่แล้วนะคะ พิมพ์ชำเลืองมองออกไปนอกหน้าต่างเธอเห็นกองเหล็กพะเนินเทินทึกขนาดนั้นคงไม่ใช่วิสัยของเธอแน่ ก่อนที่เธอจะพูดต่อว่า ในเวลาอย่างนี้นะคะพิมพ์ขอช่วยทำเอกสารโปรเจกต์ที่พี่อาทิตย์กำลังจะนำเสนอประมูลดีกว่าไหมคะ พิมพ์ขอศึกษาเอกสารสักวันหนึ่งพิมพ์เชื่อว่าพิมพ์จะมีข้อเสนอแนะดีๆที่จะมา นำเสนอเพื่อปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะพิมพ์ทำ proposal เสนอโปรเจกต์มาเยอะแล้วค่ะ พิมพ์พูดอย่างมาดมั่นในความสามารถของเธอซึ่งเธอก็ถือว่าผ่านการเรียนต่างประเทศมาเหมือนกันซึ่งถือว่าน่าจะเหนือชั้นกว่าเอมี่ เอมี่โกรธที่ถูกดูถูกกันซึ่งหน้าแต่เธอก็พยายามเก็บอาการไม่งั้นอาทิตย์คงจะได้ใจพยองหนักขึ้นไปอีกที่เห็นว่ามีผู้หญิงชิงดีชิงเด่นกันเพื่อเอาใจเขาถึงสองคน ชะ อย่าหวังว่าจะได้เห็นเรื่องแบบนี้จากฉันเลย เอมี่คิด ยินดีค่ะนี่ค่ะคุณพิมพ์เอาไปทั้งปึกเลยนะคะ เอมี่เปิดเซฟหยิบเอกสารการประมูลส่งให้พิมพ์ โอ้โห นี่เป็นฝีมือของพี่อาทิตย์ใช่ไหมคะ พิมพ์เปิดเอกสารอย่างรวดเร็ว แบบแปลน 3D เนี่ยต้องเป็นฝีมือของพี่อาทิตย์แน่ๆเลยพี่อาทิตย์อ่ะเขียนแบบได้เก่งมากเลยตั้งแต่ตอนที่สร้างภัตตาคารสวนอาหารให้กับพ่อของพิมพ์ตอนโน้นแล้วอ่ะ อาทิตย์ฟังคำชื่นชมจากหญิงสาวทำให้เขาหัวใจพองหลงละเริงกระหยิ่มยิ้มย่องที่เขาสามารถพิชิตใจของสองสาวแสนสวยได้ถึงสองคนในเวลานี้ แต่เอมี่คิดว่าหากเธอยังคงอยู่ต่อไปก็มีแต่จะเป็นการเพิ่มเครดิตให้อาทิตย์เสียมากกว่า คุณพิมพ์คงต้องใช้สมาธินะคะ วันนี้ฉันยกออฟฟิศให้คุณก็แล้วกัน พอดี ฉันมีธุระนะคะ เอมี่เดินออกไปอย่างช้าๆ โดยไม่ได้หันกลับมามองด้านหลังอีกเลย อาทิตย์เดินมาหยุดที่ประตู มองดูเอมี่ที่กำลังเดินจากไป เอมี่ เธอต้องหันหลังกลับมานะ หันมาสิ หันมา หันมาสิ หันมา อาทิตย์ได้แต่คิดหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นอยู่ในใจ แต่จนในที่สุดเอมี่ก็เดินขึ้นแกร็บออกจากที่นั่นไป โดยไม่ได้หันกลับมามองเขาอีกเลย มันทำให้เขาเศร้าเกินกว่าที่เขาคิดเอาไว้มาก โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเศร้าได้ถึงขนาดนั้น เขาได้แต่ค่อยๆปิดประตูแล้วเดินเข้าห้องไปอย่างคนไร้วิญญาณ ขณะที่รถเคลื่อนตัวออกอย่างช้าๆ เอมี่ หันกลับมามอง แต่ไร้วี่แววของอาทิตย์เสียแล้ว เอมี่มีสีหน้าสลดไปนิดหนึ่ง นี่ นายอาทิตย์ นายเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องเมื่อคืนนี้เลยเหรอ แหม คุณพิมพ์เนี่ยมียาลบความจำดีจริงๆนะ เชอะ นะคะ จอดที่นี่ล่ะค่ะ ไม่ต้องทอนค่ะ เอมี่เรียกแกร็บให้ไปส่งที่พักของโอม ไหนๆเธอก็ไม่อยากจะอยู่ ดูคู่หนุ่มสาวคลอเคลียออซ้อกันต่อหน้าเธอ รีบออกมาซะดีกว่า เพราะจากเหตุการณ์เมื่อคืนที่อาทิตย์ไล่ทุกคนออกจากบ้าน เธอไม่แน่ใจว่าทุกคนแยกย้ายไปอย่างไร และเธอรู้สึกเป็นห่วงบรูซ เธอกดกริ่งที่หน้าประตู เมื่อประตูเปิดออก เป็นคุณจริงๆด้วย ฉันแอบหวังว่าจะเป็นคุณนะที่จะมาเปิดประตูให้น่ะ เอมี่พูดเมื่อเห็นบรูซมาเปิดประตู Hey Amy, how is going? เอมี่ คุณเป็นอย่างไรบ้าง บรูซพูดอย่างดีใจเมื่อเห็นเอมี่ที่ประตู ฉันกำลังเป็นห่วงว่าคุณจะเป็นยังไง ฉันขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ เอมี่ดีใจที่เห็นบรูซ Oh no, no, it's not your fault. ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นความผิดของคุณ I'm sorry to make you trouble. ผมต้องขอโทษที่ทำให้คุณเดือดร้อน Oh, have good news.
ข่าวดีครับ ผมติดต่อกลับบริษัทที่เมืองนอกได้แล้ว แล้วก็เขาส่งเงินมาแล้วด้วย และ here is the phone นี่ครับ อันนี้เป็นมือถือใหม่ที่ผมซื้อให้คุณ to keep in touch with เอาไว้เราติดต่อกันนะครับ บรูซอวดเงินฟ่อนใหญ่ที่เขาเพิ่งเบิกมา พร้อมกับยื่นโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ให้เอมี่ ฉันดีใจด้วยค่ะ ที่คุณติดต่อบ้านคุณได้น่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นนะคะ เรื่องโทรศัพท์อะค่ะ เอมี่พยายามปฏิเสธ เพราะเธอเห็นว่าเป็น iPhone รุ่นล่าสุด ราคาก็เกือบจะครึ่งแสน เธอไม่กล้ารับไว้ เพราะจะดูเหมือนเธอทำเพื่อหวังเงินตรา Oh yes, I'm fine. เล็กๆน้อยๆครับ ผมยังทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกนะครับ